เนี่ยโหวตสีเหลืองก่อนแล้วกันเปลี่ยนหมวกเล่นยังไง อยากเป็นไงอยากเป็น
เดี๋ยวพี่ต้องไปอาบน้ำ3 วันเสร็จ ไปอาบน้ำแล้วอีก3 วันค่อยตอบ หรือไม่ก็อ่านแล้วไม่ตอบเลย
อ๋อไดโนพุกไม่ตายเว้ย
สีชมพูเจออีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
เมื่อกี้อยู่กับไดโนพุก
เดี๋ยวผมถามก่อนว่าใครมาจากทางซ้ายบ้าง
ผมไปทางซ้าย
ผมมาจากทางซ้าย
เรามาจากขวา
ซ้าย
เมื่อกี้ได้ยินคนบอกว่ามาจากทางขวา
ก็มาจากไอ้ห้อง cafeteria ไงแล้วก็เดินลงมา
ผม firm ชมพูได้เพราะว่าชมพูมาห้อง commu คนแรกเลย
สงสัยสีฟ้านะ เมื่อกี้ผมได้ยินว่าบอกมาจากทางขวาแล้วตกอยู่ทางขวา
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่จะเป็นใครอ่ะ บาย
ไดโนพุกเปล่า แล้วพวกคุณจะเสียใจเออ
Headshot. Run.
ปิดตู้ด้วยเอาเขียบปิดตู้คาดตัวเองไป
พี่ชาญมันมีสองคน
ใครอ่ะ
ไม่สีแดงก็
ไม่สีแดงก็สี
ชมพูแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเอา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 สีชมพูอยู่กับผมอ่ะ
สีขาวไม่ได้อยู่ตอนศพแรก
ใช่สีขาวหายไปตอน reactor ก็หายไป
เราอยู่กันสี่คนนี่จะจำได้ reactor
ใช่
ไม่ผมลงศพแรกผมลงมาซ่อมวิทยุอยู่ไงอยู่กันตั้งหลายคน
เป็น killer แล้วเดินกดแล้วก็เดินหนีเปล่า
ไม่แต่ว่าตอนแรกที่แบบเปิดมาแล้ว สีขาวพี่ฟุกอะถามว่าไม่ใช่สีแดงก็สีชมพู ซึ่งสีชมพูอยู่กับผมนะ
ผมหมดแล้ว
ไม่รู้ละ
ไม่เนียนไม่เนียน โอ้ย บาย แง่กดไม่ทัน
มีอะไรจะสารภาพไหมครับ
สีส้มเป็นรีบกดขนาดนั้นน่ะ
ตอนแรกสีขาวบอกว่าตอนศพแรกอยู่ห้องไฟ ไม่บอกว่าอยู่ห้องวิทยุสีขาวก็เลยโดน แต่ว่าสีที่ต้องโดนน่ะคือสีแดง
ฮ่า
จำผิดเปล่า
ไม่ได้ผิดแล้วนะพี่ สวยเลย
เกือบชนะแล้ว แม่งเอ้ย
ไม่ได้
ลืม
ตายคนแรกจะบอกแล้วว่า JetzPond เป็นคนฆ่า JetzPond ไหนไปเดากันเอาเอง
โคตรแย่
ในภูวดลนี่ใคร
เกือบแล้วเกือบชนะแล้วเมื่อกี้น่าจะกดไอ้ห้องวิทยุทิ้งไปทีหนึ่ง